เมื่อจอนจะขี้แตกกลางสตรีม
อันนี้บอกจริงอันนี้พูดตรงๆเลยนะคุณโอมนะคือมันเศร้าใจเกินอ่ะคุณโอมเฮ้ยโอ้ยอะไรอ่ะก็มันได้อยู่อ่ะฮัลโหลก็มันได้อยู่อ่ะฮัลโหลเข้าใจปะโอ้ยอยากจะมาย้ำพี่เบิร์ดได้ต่อเลยเฮ้ยอย่าค้างอย่าค้างอย่าโอ้ มาดิมาดิก็มาดิก็มาดิโอ้ก็ทางหลวงชนบทพอดีอ่ะน้องทำไมอ่ะคุณโอม เฮ้ยขอเวลานอกได้ไหมเฮ้ยปวดขี้ว่ะ สัญญาร้องสัญญาฮัลโหล ขอเข้าห้องน้ำได้ป้าขอเวลานอกได้ป้าที่ลูกผู้ชายจริงบอกว่าถามจริงเถอะว่าคนเขาไม่ได้เล่นนะฮัลโหล ใครส่งก็แบบไม่ใช่ลูกผู้ชายแค่นั้นแหละลูกผู้ชายมันต้องซึ่งหน้าเปล่าวะ ทำแบบนี้มันซึ่งหน้าเลยอะน้อง ปวดขี้เว้ย คุณโอมคุณอย่าส่งระเบิดสิคุณโอม มีแต่คนไม่ตึงอะไรเขาส่งระเบิดอ่ะมึงเจริญพรเถอะว่าไม่ใช่ขี้หรอกชาติเนี่ยมึงเจริญพรค้างเฮ้ย โอ้ปวดขี้วะ นี่ก็ส่งเจริญระเบิดเนี่ย มึงเจริญพรเถอะนะญาติโยมนะอันนี้ก็ส่งเจริญระเบิดเนี่ยคนบอกว่าคนปวดขี้เนี่ยเฮ้ยรู้จักเขาลูกผู้ชายเปล่าวะปวดขี้เว้ย ไม่นั่งแล้วไม่นั่งแล้วเก้าอี้ปวดขี้เว้ย ขอเวลานอกก่อน แล้วมาปวดขี้อะไรตอน stream มาดิเฮ้ยร้อยวันพันปีไม่ปวดขี้เนี่ย ปวดขี้เว้ย ทำไงวะถึงจะรอดวะ ไม่ไหวแล้วขี้จะแตกแล้ว เพชรก็ตั้ง57อันน่ะ ทำไงวะ ไม่อยากแตกว่ะเสียดายเพชรว่ะ โอ้ยแล้วปวดขี้อะไรตอนนี้วะถามจริงเถอะว่าตัดกระเพาะขี้ออกได้ปะเนี่ยเฮ้ย คุณโอมคุณอย่าส่งระเบิดนะเฮ้ยส่งระเบิดไปโอ้ยบอกว่าอย่าส่งระเบิดด้วยได้ขี้หรอกชาติเนี่ยโอ้ยบอกว่าอย่าส่งระเบิดจะส่งระเบิดให้มันแตกๆไปซับขี้จะแตกแล้วตอนเนี้ย โอ้ ลบไปเอาจบๆว่าขอบคุณหมอลบไปจบๆไปเอาเถอะเอาเถอะปวดขี้ว่ะฮัลโหลโอ้ย มาแล้วน้องมาละเกือบแล้วเมื่อกี้โอ้โถเอ้ยจะขี้แตกเพราะเล่นเกมต่อเพชรนี่แหละฮัลโหลบอกว่าเล่นดีๆคนดูดีนะหมอมาลีช่วยเนี่ยเกือบขี้แตกแล้วหมอดีนะหมอมาลบผมเนี่ยมันคือการแสดงอะน้อง โอ้พี่ออกจะเป็นคนดีเห็นปะ อุ้ย144แล้วคนดู ได้อยู่คนดูเห็นปะคนดีเนี่ยขุดแป๊บเดียวก็มีแต่เพชรอะน้องจริงๆเขามีแต่เพชรไงโธ่ สุดยอดนะสุดยอดนะให้มันไม่ต้องเหลือหรอกนะฮัลโหลโอ้ ย ก็เลยตัว คุณจองล้างจองผ่านหมดแล้วคุณใช้กันแก้ปัญหาคุณนี่มันเวรอะไรจริงๆเลยฟ้า มาถูกชั้นแล้วตอนนี้เรามาถูกชั้นแล้วคนดูยิ่งไปไกลแล้วเรายิ่งจะได้ดีคนดูนะได้ดีอะน้อง จะเบาคือได้ดีเกินอะ113แล้วน้อง113แล้ว113แล้ว113แล้วอย่าคุณจะกันไปอย่าลบของผมอย่าลบ ไอ้คุณนี่มันเวรอะไรจริงเลยเนี่ยคุณเลิกจองเวรผมได้แล้วโอ้